คือวันนี้วันนี้ครับไอ้เหี้ยซิปมันไปขี่รถไอ้เฟรมออกมาจากบ้านพี่ก็เลยแบบได้โอกาสเลยพุ่งเข้าป่าแกล้งไอ้เหี้ยเฟรม สรุปมันดีไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นี่เอารถขึ้นเดี๋ยวพี่พี่จะบอกมันอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้การออกตัวที่แท้ทรูมันต้องออกให้เป็นไอ้ไอ้เฟรมมึงดูมึงดูมึงดูเฮ้ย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 เหี้ยเข้านาไอ้สัตว์ลงทุ่งนา โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์โดนคือวันนี้วันนี้ครับไอ้เหี้ยซิปมันไปขี่รถไอ้เฟรมออกมาจากบ้านพี่ก็เลยแบบ ได้โอกาสเลยงั้นวันนี้เรามาทำ challenge นี้เลยดีกว่าว่ะพุ่งเข้าป่า แกล้งไอ้เหี้ยเฟรม
เข้าป่ายังไงให้รถพัง
เอางั้นเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวเรามาทำคลิปแกล้งเฟรมทุกคนก็บอกหนึ่งกันอยู่แล้วว่าอยากให้พี่แกล้งเฟรมเพราะไอ้เฟรมมันชอบแกล้งพี่เอาคนดูก็เดี๋ยวพี่จัดให้วันนี้เอ้ยถ้าวันนี้จะให้แกล้งไอ้เฟรมเองแกล้งไหวเปล่า
ไหวเอาแบบไหนดีอะเลเวลไหนดีกว่า
เอารถมันลงไปขี่ในคลองเลย
เนี่ย
ด่านนี้เลย
ลงได้เหรอ
ขาขึ้นจะได้ขึ้นลำบากหน่อยคนดูว่าไงครับถ้าคนดูชอบบวกหนึ่งด้วย แต่กูว่าน่าจะบวกหนึ่งกันเต็ม โอเคครับเดี๋ยวพี่ขับให้ดูก่อนนะครับนี่มาเลย เฮ้ยเอ็งว่าจะพี่จะขับได้วะ
ผมว่ารถมันแรงไปพี่
เมื่อกี้เข้าทุ่งนาแล้วเรา
เอา เอา
ช่วยกูด้วย
จอดรถมิติใหม่เลย
เฮ้ยจอดรถแบบใหม่มาคนดู มึงดูดิกูไม่ต้องตั้งขาเลยอ่ะ ไม่ลุกไม่ลุกมึงอย่าไปแอ๊ก เนี่ย
มันจะเดินเอาไม่อยู่
กูว่ามันไม่น่าไหวว่ะคนดู
แป๊บนึงถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลย
เอาจริง ตาคนเอ้ยนาใครวะขออนุญาตนะครับนา ทำไมรถมันดับบ่อยจังเลยวะคนดู
บอกแล้วมัน
ไอ้ซิปรถเป็นที่อะไรวะ
ใช้น้ำมันแดงจอ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เอาอีกหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยรถติด
เอาพุ่งมาเลยพุ่งเลยพี่ เอาหนึ่งแป๊บนึงแล้วลงมาตั้งหลักใหม่แล้วพุ่งทีเดียวพี่
พุ่งเลยเหรอ
อืมพุ่งเลย
ได้ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเหี้ยรถสตาร์ทตีมาสตาร์ทยากจริงเลย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย เกม
เอาเบรกไม่อยู่
เหนื่อยจริง ดับไฟมา
ออกแล้ว ผมไม่ได้เล่นในดับบ่อย
เอางี้
อะไร
เองคงจะดูพี่พอแล้ว
ผมขับเองไหม
เดี๋ยวให้เกมขับเลยจะได้ไม่เสียเวลาไปก็ก่อนที่จะไปแกล้งมันนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่รถไอเฟรมแล้วเอ้า
เดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
สองช่วงล่าง
อ๋อเอาใหม่ได้สองใหม่
สองช่วงล่าง
เดี๋ยวพี่ช่วยดูไหนวะ เออ สรุปมันดีไหมอ่ะ
ฮะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นี่เอารถขึ้นเดี๋ยวพี่พี่จะบอกมันอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยไม่ค่อยดี
พี่มองเห็นปะเนี่ยไหน
เนี่ย มองเห็นเนี่ย
พี่มองเห็นปะเนี่ย
เห็นเฮ้ยเฮ้ยรถเขาจะพัง
อ๋อโอเค
เอางี้งั้นเดี๋ยวพามาลองดีกว่าไอ้ซิปมึงเอาโทรศัพท์กูไปดินี่คือโทรศัพท์ของท่านสุลต่านราคาเจ็ดสิบล้านเฉพาะโทรศัพท์ ติดเครื่อง run-in
ร้านนี้นี่แก
นี่จะเป็นการ run-in รถพี่เฟรมนะครับน้องๆคนดูจากทางบ้านไม่ได้แอคอาร์ตอะไรอยู่แล้วก็แบบ
พัง
คนดูครับคือรถมันแรงเกินอ่ะ พี่ยังงงเดี๋ยวนะ ขาจะหักอยู่เลยเฮีย ขาซ้ายจะหักอยู่แล้วพี่ออกตัวให้ดู โอ้ยเฮียแม่งแรงเกินว่ะ คนดู คือมันแรงเกินอ่ะพี่ก็งงอ่ะคนดู เฮ้ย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  คนดูครับคือพี่ไม่ได้ตั้งใจครับน้องๆคือแบบ
มันแรงเหรอเบรกไม่อยู่ใช่ไหม
เออเฮีย
อ่ะเราเบรก
ไอ้เฮียซิปกูขึ้นไม่ได้เฮียมาช่วยกู ไอ้เฮียแม่งลงจริงคนดู
โอ้โห โอ้
ไอ้เฮียทางนี้ด้วยคุยถ้าลงไปนี่คืออลังการเลยนะน้องๆครับนี่รถไอเฟรมอ่ะมันขี่ดีๆไม่ได้เดี๋ยวพี่จะมาทำอะไรให้ดูครับเดี๋ยวพี่จะลงไปขี่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนน้องๆ
พี่คิดดีแล้ว
มึงว่ามันจะขึ้นไหวปะวะ
พี่คิดดีแล้วเหรอ ติด
กลัวอะไรวะ
เราคิดว่าขึ้นแบบมันต้องขึ้นได้
เฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยเฟรม
โอ้
งั้นก็ทิ้งแม่งไว้นี่แหละมั้ง
รถแรงโพดว่ะ
เออทิ้งไว้นี่แหละเนาะ เอาไงโทรหาเฟรมไหม
โอ้ดิ
เออโทรหาเฟรมไอ้ซิปโทรศัพท์โทรหาเฟรมดิ
รถรถพังอ่ะ
คนดูครับพี่ก็แกล้งมันได้แบบสะใจนะครับแต่ว่าคือใจจริงๆอยากจะเอาลงคลองไปเลยแต่ก็แบบ คือกลัวมันจะร้องไห้แบบไปฟ้องยาย อะไรประมาณเนี้ยเออก็แบบว่าเดี๋ยวนะวงศกรทัศนะเดี๋ยวพี่คอวิดีโอหามันครับเนี่ย วงศกรทัศนะ เนี่ยดูนะดูนะ เฮ้ยเฟรมเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงดูมันทำรถมึงดิ
ด้วยรถติดลม
<laughs> ไอ้เฟรม ไอ้เหี้ยมันเอารถมึงเข้านาไปแล้วเมื่อกี้ ดูดิมึงดูมัน burn ยางดิ เอามึงดูมันทำดิ เออมึง มึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไง เฮ้ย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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไม่ได้กลับคือมึงฟังนะ <laughs> การออกตัวที่แท้ทรูมันต้องออกให้เป็นไอ้ไอ้เฟรมไอ้เหี้ย มึงดูมึงดูมึงดู มึงดูด้วยมึงดูด้วย เฮ้ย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 เหี้ยเข้านาไอ้สัตว์ลงทุ่งนาไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย กูพูดจริงๆ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยดับเครื่องก่อน
เฮีย พี่รถโคตรแรง
แรงอะ
มันบิดอย่างนี้เลย
ใช่เหรอ
ไปเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้เองสู้ไม่ไหวเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
มึงก็สู้รถพี่ไม่ได้วะพังรถพี่เนี่ยได้
ไม่ได้พังขอลองหน่อย
โอเค ไอ้เฟรมเอาอย่างงี้งั้นพวกกูก็เอารถมึงทิ้งไว้นี่แล้วกันไว้เจอกันนะน้องๆก็มึงมาเอาเองแล้วกันไปแล้วด้วยไปแล้ว โอเคครับ
เอาขึ้นเลย
เฮ้ย กูว่าเราได้ซื้อชุดสีใหม่ให้มันแน่เลย แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนน้องๆคนดูนะครับถ้าสมมติว่ารถมันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนให้นะครับก็คืออะไรแตกอะไรพังเดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนให้นะครับไม่เป็นไรฝากไว้ถึงไอ้เหี้ยเฟรมที่ว่ารถมันแรงไหม
แรงแรงจริง
ใช่ไหม
แล้วยกหน้าดูยกหน้าให้ดูไหม
ยกเป็นหรือเปล่า
โอ้โห
อ่าลองลองดิ
ไปเช็ด ออน
มึงเอาจริงเหรอไอ้ซิป มึงระวังหงายท้องหน่อยซิป เฮ้ยอย่าไปเก่ง เออ อ่าไหนไหนดูดิเออได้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 
โอ้ยเดินเบาไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย
นี่คือพี่มาสอนสอนแบบเด็กขับที่ขับรถนะครับแล้วก็มีตัวซ้อนด้วยน้องซิปบังรูแซะ รอแซะรู นี่ไหนลอง test ดิ test ดิ เอาดิ ไหน test ยกล้อหน่อยยกได้หรือเปล่า คนดู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฟรมตัดพี่ตัดน้องแน่เลยว่ะ มึงจะเปิดแรงของไหน โอเคครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นดิ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบทจันทร์อย่าลืม add ไปเล่นเกมด้วย แอท เอส พี จี หนึ่งหกแปดแปดก็สำหรับใครที่สงสารพี่เฟรมก็พี่ขอโทษด้วยนะมันแกล้งพี่บ่อยเหลือเกินนะครับแล้วก็แบบว่าไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรพี่เกดเป็นคนถ่ายกูถีบแม่งลงนาด้วยแต่ว่าเอาเว้นไว้ก่อนนะครับคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ